ชี้มาเร็วมา อ่ะ ดมอะไรอ่ะ ดมอะไรครับ มานี่มา มาเร็วมา มานี่มา ชี้เออมาเร็วมา ไป มานี่มา ขอมือหน่อยค่ะ มาเร็วมา โอ้ยน่ารักจังเลยชิชิ มา มา เร็วมา ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยค่ะ อ้าวไปไหนแล้วยังไม่คุ้น มานี่มา ไปไหนอะชิชิกลับบ้านแล้วเหรอ โอ้ ชิชิ มามามาเล่นด้วยกัน มามามาเล่นด้วยกันครับ อ่าไม่ละกลับบ้านแล้วชิชินี่ก็ไม่กล้าเล่นกลัวกลับบ้านแล้ว